คำกันบ้างนะคะ วันนี้คุยกับคุณเบญจมามาอินทร์ผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์ บริษัท YLG Bullion International นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเบญจมาครับ
สวัสดีค่ะคุณพุทธพงศ์สวัสดีค่ะคุณนงวดีค่ะ
ค่ะ
ครับ
คุณเบนดูทองนี่ยังคงแข็งแกร่งดีไหมคะคุณเบน
ราคาทองคำยังคงแข็งแกร่งนะคะ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าระยะสั้นๆจะมีแรงขายทำกำไรทำให้ทองเนี่ยลงมาสร้างฐานบริเวณแนวรับเนี่ยจะเห็นได้ว่าพอย่อตัวลงก็มีแรงซื้อทำให้ทองมีการดีดตัวกลับค่อนข้างแข็งแกร่งเช่นเดียวกันค่ะ ทองคำเองเนี่ยยังได้รับแรงหนุนสำคัญจากการคาดการณ์นะคะว่าธนาคารกลางทั่วโลกโดยเฉพาะเฟดเองแล้วก็รัฐบาลของประเทศหลายๆประเทศทั่วโลกโดยเฉพาะสภาคองเกรสของสหรัฐน่าจะต้องมีการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งทางการเงินแล้วก็ทางการคลังเพิ่มเติมค่ะ
อือหือ
เพราะว่าดูเหมือนว่าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยจะสะท้อนชัดเจนนะคะว่าการล็อกดาวน์เมืองเพื่อที่จะยับยั้งการระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยกระทบทั้งตัวเลขทั้งในภาคบริการภาคการผลิตรวมถึงตลาดแรงงานค่ะแนวโน้มเหล่านี้เม็ดเงินที่จะเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจเพิ่มมากขึ้นแบบนี้เป็นปัจจัยสำคัญที่ก่อให้เกิดแรงซื้อในตัวทองคำค่ะแต่จะเห็นได้ว่าพอทองขึ้นแรงก็มีแรงขายสลับออกมาค่อนข้างแรงเช่นเดียวกันค่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าปัจจัยสำคัญที่กดดันการปรับตัวขึ้นของราคาทองคำคือดอลลาร์ค่ะ
อือหือ
อืม
ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐจะแย่แต่ดอลลาร์กลับกลายเป็นสกุลเงินปลอดภัยนะคะ
อืม
ก็เลยทำให้มีแรงซื้อดอลลาร์เข้ามาพอดอลแข็งก็ทำให้มีแรงขายทองคำค่ะทองก็เลยยังพุ่งขึ้นได้ไม่แรงนะเพราะว่ามีตัวสกัดช่วงบวกสำคัญก็คือเรื่องของดอลลาร์นี่แหละค่ะ
อืม
อืม <laughs> นะคะ ทีนี้นี่รู้สึกว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะมีประชุมเฟดใช่ไหมคะคุณเบนคะ
ถูกต้องค่ะสัปดาห์หน้านอกจากเฟดแล้วมีตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐหลายๆตัวที่น่าจับตามองด้วยนะคะอย่างเฟดเองจะประชุมกันวันอังคารพุธแล้วบ้านเราเนี่ยจะทราบผลก็คือกลางดึกของวันพฤหัสค่ะ
ค่ะ
อืม
อ๋อ
จะมีทั้งเรื่องของมติดอกเบี้ยนโยบายจะมีการเปิดเผยรายงานการประชุมหรือว่าตัว เอฟ โอ เอ็ม ซี Statement นะคะเจอโรมพาวเวลก็จะออกมาแถลงต่อสื่อมวลชนเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นนี่คือไฮไลท์แรกสำหรับสัปดาห์หน้านะคะต้องดูว่าเฟดจะส่งสัญญาณผ่อนคลายนโยบายทางการเงินเพิ่มเติมหรือว่าอัดฉีดเงินเพิ่มเติมหรือเปล่าโทนเนี่ยเรามองว่าน่าจะเป็นบวกกับราคาทองคำนะคะนอกจากเรื่องของเฟดแล้วเนี่ยวันอังคารก็จะมีการเปิดเผยประมาณการครั้งแรก จี ดี พี ประจำไตรมาสหนึ่งของสหรัฐด้วยนะคะ
อืม
แล้วก็ในวันพฤหัสก็จะมีการเปิดเผยตัว Jobless Claim อีกแล้วนะคะ
อืม
อืม
แล้วก็ดัชนี Core พี ซี อี รวมถึงวันศุกร์จะมีการเปิดเผยดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตจาก ไอ เอส เอ็ม ด้วยเพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้าเนี่ยเชื่อได้ว่าน่าจะมีหลายๆปัจจัยที่ทำให้ทองมีความผันผวนค่ะ
อืม
อืม ค่ะ ดูกรอบราคาตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะคุณเบนคะ กรอบเคลื่อนไหวช่วง เอ่อ สูงยกสูงขึ้นใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะทองคำมีการยกฐานสูงขึ้นหลังจากที่ลงไป
ค่ะ
test low ของสัปดาห์บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ
อือฮึ ค่ะ
เมื่อวานนี้ก็ขึ้นมา test high ของสัปดาห์นี้บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า ยู เอส ดอลลาร์ ทรอยออนซ์นะคะ พอดีดตัวขึ้นไปเนี่ยก็ทำให้มีการตี channel เป็น up trend line ระยะสั้นขึ้นมาค่ะ เพียงแต่ว่าณขณะนี้ทองย่อลงมาอีกแล้วค่ะ
อืม
ตอนนี้อยู่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง ยู เอส ดอลลาร์ ทรอยออนซ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูระยะสั้นๆอยากให้นักลงทุนรอดูว่าทองจะหลุด หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ หรือเปล่านะคะหนึ่งพันเจ็ด
อืมครับ
อืม
ร้อยยี่สิบ ไม่ใช่จุดซื้อนะคะแต่อยากให้รอดูเพราะถ้าหากว่ายืน
อืม
หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ได้เชื่อได้ว่าน่าจะพยายาม test กรอบด้านบนอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อืม
ซึ่งกรอบด้านบนที่เราประเมินไว้เนี่ยยังอยู่ในโซน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า ก็คือ high เมื่อวานนี้ แล้วก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ก็คือ high ของปีนี้ค่ะโซนนั้น
อืม
อืม
ถ้ายังไม่ทำ high ใหม่ยังไม่ผ่านใครที่ถือทองคำไว้ แนะนำว่าลดสถานะออกไปบ้างเพื่อลดความเสี่ยงนะคะ
อืม
แต่ถ้า หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ที่บอกให้มอนิเตอร์เนี่ยยืนไม่อยู่นะคะ ทองเนี่ยมีโอกาสย่อตัวลงมาสร้างฐานของราคาทองคำบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญอีกครั้งหนึ่ง แล้วค่อยใช้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญนะคะ โซน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า เนี่ยเป็นโซนในการเข้าซื้อนะคะ ลักษณะของการเข้าซื้อยังแนะนำเหมือนเดิมค่ะ
อืม
ถึงแม้เราจะมองบวกในระยะยาว แต่ภาพรวมระยะสั้นยังคงผันผวน เพราะฉะนั้นแบ่งไม้ซื้อค่ะ แล้วก็กำหนดจุด stop loss ทุกครั้ง
อืม
ใครที่รับความเสี่ยงได้น้อยหน่อยก็ถ้าหลุด หนึ่งพันเจ็ดร้อย ก็อาจจะ stop ออกไปก่อนนะคะ ถอนจุดซื้อไปยังแนวรับถัดไป ซึ่งเรามองไว้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสอง ยู เอส ดอลลาร์ ทรอยออนซ์ค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะ
อืม
ทองไทยล่ะคะคุณเบนทองไทยบ้างค่ะ
ถ้าในแง่ของทองไทยนะคะ ช่วงนี้จะ convert ราคาตามทฤษฎียากหน่อย เพราะว่ามีหลายๆปัจจัยเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะในแง่ของทองไทยเนี่ยเราประเมินว่าจุดในการเข้าซื้อนะคะ จะอยู่ในโซนต่ำกว่าระดับ สองหมื่นหกพันบาทต่อบาททองคำนะคะ
อืม ค่ะ
จุดขายเนี่ยจะอยู่ในโซน สองหมื่นหกพันหกร้อย ถึง สองหมื่นหกพันแปดร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำค่ะ ก็คือ trading ในกรอบนี้เป็นหลัก แล้วก็ด้วยความที่ทองไทยจะสมาคมทองคำจะใช้หลายๆปัจจัยในการพิจารณาการประกาศราคานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้นักลงทุนเนี่ยเทียบราคา spot กับราคาทองไทยทองไทยด้วยนะคะ อาจจะมอนิเตอร์ตัวราคา spot เป็นหลัก แล้วก็ค่อยมาซื้อขายในทองไทยค่ะ
อืม
ช่วงนี้อาจจะค่อนข้าง ดูยากนิดนึงนะคะ
อืม
แต่ว่าเรามองว่าแนวโน้มระยะยาวทองคำยังไม่เปลี่ยน แล้วก็ทิศทางณขณะนี้เนี่ยยังถือว่านักลงทุนอาจจะรอการอ่อนตัวของราคาแล้วเข้าซื้อเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะค่ะ
อืมครับ
ค่ะเอิ่มอีกมีเวลาอีกนิดนึงคุณคุณเบนเอ่อแล้วบรรดาธนาคารกลางทั่วโลกนี่คือยังเก็บสะสมทองคำเข้าพอร์ตเพิ่มเติมเหมือนเดิมไหมคะ
เอ่อถ้านับดูแล้วนะคะตามรายงานของ ไอ เอ็ม เอฟ แล้วก็ตัว
ค่ะ
สภาทองคำโลกเนี่ยรายงานครั้งล่าสุดจะเป็นรายงานของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ
อือฮึ
ก็ยังพบค่ะว่าเดือนกุมภาเนี่ยธนาคารกลางทั่วโลกเขายังซื้อสุทธิอยู่ราวๆสามสิบหกตันค่ะ
ค่ะ
เพิ่มขึ้นจากเดือนมกราราวๆหนึ่งในสามเลยนะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยดูเหมือนว่าการเข้าซื้อกุมภาปีนี้จะน้อยลงกว่าเดือนกุมภาปี สองพันสิบเก้า ค่ะ
ค่ะ
โดยรวมยังเป็นเน็ตซื้อแล้วก็คนซื้อสำคัญยังเป็นตุรกีนะคะ
อืมอืม
รัสเซียคาซัคสถานแล้วก็กาตาร์ค่ะ
อืม
แนวโน้มน่าจะดำเนินต่อไปปีนี้ยังคงได้ซื้อต่อค่ะแต่ว่า World Gold เองเขาคาดการณ์ว่าปริมาณการเข้าซื้อทองคำจากธนาคารกลางในปีนี้เนี่ยอาจจะน้อยลงจากสองปีก่อนหน้าค่ะอย่างสองปีก่อนหน้าเนี่ย
อืม ค่ะ
สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า ธนาคารกลางเขาซื้อในเลเวลประมาณหกร้อยห้าสิบตันต่อปีนะคะ
ค่ะ
World Gold เขาคาดการณ์ว่าปีนี้อาจจะไม่ถึงแต่ยังไงซะก็น่าจะเป็นเม็ดซื้อเพราะว่าธนาคารกลางเขาน่าจะต้องนำเม็ดเงินเหล่านี้ค่ะไปใช้ในการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะในการเยียวยาภาคเศรษฐกิจจากโควิด
อืม
สิบเก้า มากกว่าที่จะมอนิเตอร์เรื่องของราคาทองคำค่ะ
ค่ะ
อืม
เอาละค่ะวันนี้ต้องขอบพระคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะ
ครับ